ทุกวันนี้เราบ่นว่าของแพง แต่รู้ไหมว่าไม่ใช่เพราะต้นทุนอย่างเดียว แต่เพราะพฤติกรรมผู้บริโภค แบบเราๆ นี่แหละ ที่ผลักราคาให้สูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ข้อแรก เรายอมจ่ายเพื่อความสะดวก ส่งด่วน 1 ชั่วโมง หาของง่าย จ่ายปลายทาง ธุรกิจเห็นว่าคนพร้อมจ่าย ราคาเลยขยับขึ้นแบบเนียนๆ ข้อ 2 เราเลือกยี่ห้อภาพลักษณ์ไม่ใช่คุณภาพจริง คนรุ่นใหม่เน้นคอนเทนต์แพ็กเกจลุคดี M-E-N AND HEN เท่ากับแบรนด์เล่นราคาพรีเมียมได้ ข้อ 3 เรากลัวพลาดโปร Flash Sale ของใกล้หมด เหลือ 3 ชิ้น ยิ่งสร้างอุปสงค์ปลอม ราคายิ่งสูง ข้อ 4 ความเชื่อว่าแพงเท่ากับดี ร้านไหนอัพราคาเพื่อสร้างภาพลักษณ์ กลับขายดีขึ้นอีก และสุดท้าย โซเชียลคือเครื่องเร่งราคา รีวิวไวรัลทำ demand พุ่งเร็วกว่าต้นทุนหลายเท่า พ่อค้าแม่ค้าก็ปรับราคาไวตามกระแส สรุปคือ ราคาวันนี้ไม่ได้ถูกกำหนดโดยต้นทุนเท่านั้น แต่ถูกกำหนดโดย ความยอมของผู้บริโภค เพราะตลาดไม่ใช่แค่ผู้ขาย แต่คือพฤติกรรมของพวกเราทั้งหมด